งอันนี้ยีราฟอันนี้หมีอันนี้ย
อันนีู้งู
อันนี้มายาย
อันนี้
อันนี้ทิงโดยู ถัดต่าง
สัตว์ต่างๆเราเลือกโอ้ตัวนี้เหมือน BM เลย
เดิ น
ลิง ซนเหมือน BM เลย สวัสดี
สวัสดีครับน้องเอ็มไดวิว
ปูนปลาสเตอร์ลูก
บูมบัตเตอร์
วันนี้ BM จะมาทำปูนปลาสเตอร์นะคะ อันนี้เป็นปูนปลาสเตอร์แบบว่าทำเองเลย
แบบ
BM มีรูปอะไรบ้างบอกเพื่อนๆ
ดู รูปนี้ มันจะเป็นมี อันนี้ยีราฟอันนี้หมีอันนี้ย
อันนีู้งู
อันนี้มายาย
อันนี้
อันนี้ทิงโด
โอ้ แล้วในอุปกรณ์ในเซตนะเขาก็จะมีถ้วย มีสี แล้วก็มีที่ปาดปูนปลาสเตอร์มาให้ด้วย
อัน นี้ยศแล้วอันนี้ในตัวเท้า
เดี๋ยวเราจะมาทำกัน BM
อันนี้ขาในตัวเท้า
ใช่ อันนี้รูปไดโนเสาร์ BM บอกเพื่อนก่อนว่า3กล่องนี้ BM จะทำอันไหนก่อนเลือกออกมา
เอาอันนี้
BM จะทำไดโนเสาร์ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ
เบนจะแต่เองนะ
BM เดี๋ยวเราแกะออกมานะว่ามันจะมีอะไรบ้าง แม่แกะก่อน เดี๋ยวแม่แกะออกมาวางเรียงก่อน BM บอกเพื่อนๆก่อน BM แกะเสร็จแล้วครับ
เพื่อนเอ็มเด็กสุดคะ
อันนั้นเป็นปูนปลาสเตอร์เอาไว้ผสมน้ำ อันนี้เป็น BM อันนี้เป็นแม่พิมพ์ไดโนเสาร์
แม่พิมพ์ในตัวเท้า
ใช
ในตัว่เท้าเยอะแยะเลย
ใช่ แล้วก็มี อันนี้เป็นสีไว้ระบายนะ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นถ้วย BM อันนี้เป็นถ้วยผสมนะ เอาปูนใส่ในนี้แล้วก็เอาน้ำใส่ใช่ไหม แล้วอันนี้ก็เป็นที่ปาดให้เรียบ แล้วก็อันนี้เป็นแม่เหล็ก เพราะว่าอันนี้เป็นติดตู้เย็นได้ ไดโนเสาร์ อันนี้ติดตู้เย็นได้นะ
นี่ติดตู้เย็นดาบีเอ็มเอาไว้ติดเบ็ด
มา BM เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
เราตามมาฉี่จังเลย
BM จะฉีกอันนี้ผสมใส่อันนี้ใช่ไหม มาเดี๋ยวแม่จะฉีกเทใส่เลยนะ
ชี
BM ครับ
ไม่ได้ถ่ายเอง
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะปิวนะ อันนี้ต้องให้แม่ทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวผงมันจะปิวเข้าตา BM ก็เทใส่ถ้วยเลย เทใส่ถ้วยจนหมดซอง เพราะอันนี้BM จะผสมเองเลยนะเนี่ย
ทีนี้ได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ เขาจะมีวิธีทำบอก BM
มีเอ็นดาของอันน่ะ
นี่ในห่อเขาจะมีวิธีทำบอกนะว่าให้เราเติมน้ำ 50-70 ml
ด้วย
แต่แม่ตวงน้ำก่อน
เติมน้ำลงไป
แล้วก็ตวงน้ำลงไป
มันโดนนะ
อันนี้เราก็เติมน้ำลงไปประมาณ 70 ml นะ
แก้หมดเลยนะ
เทน้อยๆนะ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนๆอย่าพึ่ง BM เท
หมดเลย
เดี๋ยวเราก็จะมาคนให้ละลายนะ BM
เอาคันมันออกมา
เดี๋ยวสิลูก
ดูมันจะ ยายแล้วอ่ะ มันแดง
ไม่ต้องละลายให้หมดเลยนะ ไม่เป็นก้อน
เอามันเป็นนมเลยอ่ะ ดู แบมดูในนี้ ต้องจับแม่ขึ้นมาเหรอ
อ๋อ อันนี้จะได้เทง่าย ผสมเสร็จแล้วค่ะ
เทให้หมดเลยให้หมดเลย ให้หมดเลย
อันนี้เราทำอะไรอยู่ BM
ทำ
เราผสมเสร็จแล้วเราก็จะมาเทลงอันนี้เพราะว่าปากอันนี้มันไว้หยอด ไว้เป็นที่หยอด แม่เทหมดก่อน BM ทีนี้เราจะมาหยอดพิมพ์ลงพิมพ์ไดโนเสาร์นะ เราก็จะหงายแม่พิมพ์หงายแม่พิมพ์ เดี๋ยวแม่ทำให้ BM ดูก่อนทีนึง อันนี้เป็นที่ปาด เราก็ต้องค่อยๆเท ก็ยกขึ้นมา ไม่ให้หก ค่อยๆหยอดลงไป
หาด้วยนะ
ใช่สิ ต้องมีหางด้วยสิ
ขาด้วยนะ
ก็เขย่า เดี๋ยวแม่หยอดเองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ BM เป็นคนแกะเนาะ เพราะว่าถ้า BM หยอดอะมันจะไม่ตรง
ต่อไปยาตะบะ
เราก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่า เราต้องวางเบาๆด้วยนะ แต่แม่ก็จะหยอดทีละตัว อุ้ยอันนี้รูปไข่ไดโนเสาร์นะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูนะ BM
เยอะแบงอ่ะ
เลอะเลยเหรอ อันนี้เป็นผงแป้ง BM อันนี้ต้องเป็นคอยาวอะเนี่ย ทีนี้ BM พอเราหยอดเสร็จแล้วเราก็ต้องรอให้แห้งนะ BM รอให้แห้งครับ เขาบอกว่าทิ้งไว้สักประมาณ 50 นาที เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกัน BM ต่อไป BM จะมาหยอดรูปสัตว์อันนี้นะ เพราะว่า BM อยากระบายสีลิงด้วยใช่ไหม BM เดี๋ยวดูนะแม่จะหยอดให้เต็มเลย อันนี้รูปงูอะเนี่ย เดี๋ยวดูว่าแกะออกมาจะเป็นงูหรือเปล่า
อยู่ที่บีเอ็มคน
เอ็ม
เหมือนดับอนูเลย
ใช่เดี๋ยวอันนี้เราก็จะไปวางแล้วต่อมาบีเอ็มจะหยอดรูปอะไรครับ
หยดจูบหยด
หยอดรูปรถอาเกเอานี้ไปวางก่อน บีเอ็มต่อมาเราจะมาหยอดบล็อกรูปรถแล้วนะ บีเอ็มดูซิชี้รถให้ลูกเพื่อนๆดูก่อน รถอันนี้นะครับมา เดี๋ยวอันนี้แม่หยอดเลยนะบีเอ็ม นี่บีเอ็ม
ตรงเกียร์
แม่ทำรูปรถให้บีเอ็ม
หกแล้วนะ ไม่ไม่เขาทำคงเนี่ย
อุ้ยเราก็จะหยอดลงไปให้สวยเลยเนาะ ก็จะทำให้เรียบด้วยเพราะเวลาติดแม่เหล็กจะได้สวยๆ
อย่าดูตอนแดดนะครับว่ามันจะเป็นรูปไหม
ใช่เพราะเราหยอดเสร็จแล้วนะเราต้องไปรอ50 นาทีนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละรูปจะเป็นยังไง บีเอ็มปูนที่ใส่ในนี้แห้งแล้วครับไหนบีเอ็มอยากแกะอันไหนก่อน เอาแกะนี้ก่อนมาเรามาช่วยกันนะเป็นรูปรถ
รูป
มาเร็วมา ต้องแกะนี้นะ
นี่เอ็มดูหน่อย
ใช่
อ้าว มีบูนด้วย
ใช่แกะยากหรือเปล่าต้องค่อยๆดันนะบีเอ็มแม่ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าอุ๊ย อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวแม่ก็ชอบ
วางก่อนลูก เดี๋ยวแกะทุกอันแล้วเอาให้เพื่อนๆดู
เอาหนูคนจะปังหน่อย
เดี๋ยวบีเอ็มจะมาระบายนะครับ
ต่อไปพีเอ็มจะมาเตะในตัวดันนะครับ
คร
อ้าวั
บอันนี้ไข่ไดโนเสาร์
มันออกง่ายตาย
<laughs> ออกง่ายได้เลยเหรอ บีเอ็ม
ใครในตัวถอออกง่ายตาย
แม่ว่าไดโนเสาร์อะสวย บีเอ็มชอบใช่ไหม
อ้าวใครในตัวเถา
นิดเดียวก็ออกแล้วอะ
ใครในตัวเถาเลย
อุ้ยบีเอ็มคอยาว
ยาว
เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเนาะ โอ้ยบีเอ็มตัวนี้อะ ตัวนี้บีเอ็มชอบเลย ตัวนี้เป็น ไดโนเสาร์ตัวดุกระเด็นลงไปแล้ว
ได้ได้ไปแล้ว
บีเอ็มจะมาแกะรูปอะไรคะ
ยู ถัด ต่างๆ
สัตว์ต่างๆเราเริ่มด้วยหมีก่อนเลย
นี่
นี่ไง
นะ
เป็นไงบีเอ็ม
มีน่ารักจังเลย
และอันนี้ล่ะอันนี้เป็นรูปอะไร
เอาวงแต่ นี่
นี่งูหลุดมาก่อนแล้วแต่นะว่าตัวอะไรจะหลุดมา ต่อมาก็เป็นม้าลาย
หยุด
ต่อมาก็เป็นตัวอะไรนะ ตัวอะไรต้องไม่รู้
เดิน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 
ต้องไปดูในรูป โอ้ตัวนี้เหมือน BM เลย
ฮะ
ลิง ซนเหมือน BM เลย
เดิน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 ออกถนน
โอ้โห BM วันนี้เป็น สิงโต
ให้ถึงดมเดินตอนเดิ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 น
เราแกะเสร็จแล้วนะตอนนี้
ยับดิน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 
BM แต่ว่าแม่มีของแถมด้วย ของแถมคือปูนมันเหลือแม่เลยเอามาหยอดใส่บล็อกอะไม่รู้จะออกมาเป็นไหม เป็นรูปเท้าหมาไหม เรามาลองดู BM เป็นไหมอะ โอ้
ลูกทำหมาตัวใหญ่มากเลย
สวยอีกแล้ว มีให้2อันนะ เพราะว่าปูนมันเหลือเลยเอามาใส่พิมพ์นี้ลองดู แล้วมันก็เป็นด้วยอ่ะ สวยด้วยอ่ะ เอามาไว้ทานะ บีมอย่าชนกันนะลูก เพราะว่าถ้าชนกันปูนก็จะแตก บีมต่อมาเร็วเราจะมาระบายสีกันแล้ว
ต่อไปเราจะมายาบายสีกันครับ มาเพิ่มเนี่ย
มาเลยบีมมาเดี๋ยวแม่เอาอุปกรณ์ให้นะ
มาให้พี่น้อง ยาบาไข่ ไข่ที่ยังไม่แตก ไข่ในตัวเต่าครับ
โอ้บีมเอาไข่สีม่วงเลยเหรอครับ เดี๋ยวเราระบายเสร็จแล้วเรามาให้เพื่อนๆดูนะว่าที่เราทำออกมาสวยไหม โอเคไหมบีเอ็ม
นี่มันเป็นน้ำอ่ะ
ใช่ บีเอ็มโหไข่ไดโนเสาร์สีม่วงเลย บีเอ็มระบายไข่ไดโนเสาร์นะ ส่วนแม่ไม้ระบายสิงโต เดี๋ยวเรา
ยังไม่สวยเลย
อ้าว เดี๋ยวรอดูก่อนสิ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ไม้จะให้ดู ว่าสวยไหม
มียังไม่เสร็จเลย
ของบีเอ็มเสร็จแล้วเหรอ ต่อไปบีเอ็มระบายรูปอะไรครับ
ยู
รูปไหนครับ รถตักเหรอ เอารถไหนครับ
อายปูนอ่ะ
รถปูนเหรอ บีเอ็มหยิบมาเลยลูก
ยาปูนอยู่ไหนอ่ะ นี่ปูนเวียนถั่วไหมครับไข่ ดูจะไม่เสร็จเลย ตัวเนี้ยยังไม่เสร็จเลย เป็นต้องจะไปน้ำด้วย
บีเอ็มดูของแม่เร็วแม่ระบายเสร็จไปหลายตัวแล้วนะ ตอนนี้แม่กำลังระบายม้าลายอยู่
ไม่ใช่นะ
โอ้ย รูปอะไรนะ ยีราฟแม่กำลังระบายยีราฟอยู่
ทิ้งตัวตับมายาให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยให้มาดูหน่อย
แล้วบีเอ็มมาลูกระบายรูปอะไรครับ
ระบายรูปดูหน่อย บีเอ็มระบายรูปดูเสร็จแล้ว บีเอ็มระบายของอันนั้นนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเสร็จแล้วของใครสวยกว่ากัน
เดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วครับอันนี้ของบีเอ็มทั้งหมดอันนี้ของบีเอ็มทั้งหมด
อันนี้ของใคร
อันนี้ของบีเอ็ม
ของแม่
ไม่ใช่อันนี้ของบีเอ็มนี่
นี่ของบีเอ็มเป็นอันนี้ครับ
ของบีเอ็มต้องเป็นอันนี้
อันนี้ของใคร
ของบีเอ็ม
อ่ะของ BM แล้วอันนี้อ่ะ
ของบีเอ็ม
ของ BM อีกแล้ว
อันนี้ต้องของบีเอ็ม
ได้แล้วอันนี้ของใครครับ
แล้วอันนี้ต้องของแม่ไม้
อันนี้นะครับ
ของใคร
ของแม่
จะไม่รู้ ของแม่
อันนี้ก็
ของแม่ อันนี้ ดอกของแม่อันนี้ดอกของแม่
โอ้โห
แล้วอันนี้ดอกของพ่อปอนดำหมดแล้วอันนี้ดอกของแม่นะ
BM ชอบไหมครับทำของเล่นอันนี้ชอบไหม
ทอ
ชอบเนาะเดี๋ยวที่หลังแม่ซื้อมาให้อีกแล้ว อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นให้เพื่อนๆไปซื้อที่ไหนครับ
โทปี้ครับ
Shopee ครับไปสั่งมาจาก Shopee ใช่ไหม ครับอันนี้เป็นของเล่นไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์มียานพาหนะแล้วก็มีรูปสัตว์ต่างๆแล้วก็มีอะไรอีกนะเดี๋ยวต้องไปเลือกดูใน Shopee นะทั้งหมดเราจะมาจบคลิปกันแล้วเบียมบ๊ายบายเพื่อนๆครับ
เราจะมาดับคลิปกันแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วทำไงอีกอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมทำได้ต่อเทต่อข้าตาให้นะครับ จะไปจริง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย